ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เวลาเราโหลดเข้ามาครับ เข้ามาเล่นนะครับ ก็จะเจอ อันนี้เป็นคนใช้ของเรานะครับ ก็จะมาต้อนรับเรา แล้วก็จะมีฝ่ายจู่โจม โอ้ พวกกอบลิน พวกกอบลิน มันจะมาตีเราแล้ว แม่บ้านก็เลยบอกเราว่าเร็วเข้าตั้งป้อมปืนใหญ่เพื่อป้องกันบ้านกันเถอะ นะครับ ก็จะมีลูกศรชี้ให้เรากดไปที่ลูกศร แล้วก็ซื้อป้อมปืนใหญ่แล้วก็วางลงไปครับ ตอนแรกนี้ก็ ทางเกมก็จะแนะนำเราก่อนนะครับ ให้เราทำตามไปนะครับ กอบลินบอกวางอยู่นั่นไงโจมตี กอบลินวิ่งมาแล้วครับเนี่ยตัวเขียวๆ2ตัวนะครับ จะมาขโมยเงินของเรา อยู่ในรัศมีปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ยิง ตายเฮ้า เกือบไปแล้วเชียวขอบคุณท่านหัวหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สร้างหมู่บ้านเราให้ใหญ่ให้วิเศษกว่านี้เลยจ้า จัดไป โอ้แม่บ้านบอกว่าเราออกไปโจมตีดีกว่าเนี่ยนะครับก็จะสอนเรา ให้เราวางลงอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็จะวางที่ปืนเลย ยิงปืนเลยซ้ายขวาเลยครับ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา ปืนตกแล้ว พ่อมดของเราก็จะไปทำการ ปล้นเสบียงนะครับ นะครับได้ดาว ได้น้ำมันมา500ได้เงินมาอีก500ก็จะกลับมาที่บ้านของเรานะครับ ว้าวไปได้สวยเลยหมู่บ้านเราพร้อมรบ นะครับ ลูกศรก็จะแนะนำวิธีเรานะครับให้ซื้อช่างนะครับอันนี้เป็นบ้านสำหรับช่าง ต้องมีช่างหลายๆคนนะครับเข้ามา เราเลือกวางตรงไหนก็ได้ครับ นี่ ช่างของเราพร้อมแล้วถ้าเรามีช่างหลายคนนะครับก็จะทำให้การอัปเกรดสร้างบ้าน อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับเราจะเป็นพ่อค้าน้ำมันละ เดี๋ยวเราจะรวยแล้วครับเป็นพ่อค้าน้ำมันมีเหมืองทองมีเหมืองน้ำมันเป็นของตัวเองนะครับ นี่เลย มีถังขุดเจาะน้ำมันแล้วเราจะต้องมีที่เก็บน้ำมัน กดพลิงเสร็จทันทีโอ้โหมันสนุกมากเลยนะครับ เกมนี้นะครับ Clash of Clans โอ้สำเร็จอีกแล้วโอ้มันสนุกมากเลย ฝูงกอกลินเห็นว่าเรามีคลังเพิ่มมีน้ำมันเพิ่มจะมาโจมตีเราอีกแล้ว โอ้ไม่นะ เราจะต้องทำยังไงครับสร้างกองทัพของเราครับ อันนี้คือ สลับไว้สร้างกองทัพของเรานะครับ เราสามารถจัดเรียงใหม่ได้นะครับ เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เป็นการฝึกกองกำลังของเรา กดตามที่เขาบอกนะครับ นี่กองกำลังหลังนี้สร้างได้8คนด้วยกัน นี่ครับพอกองกำลังของเราสร้างเสร็จแล้วก็จะวิ่งออกมาอยู่ที่กองไฟนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการออกไปโจมตีแล้ว นี่เลย ก็บอกให้เราวางตรงนี้ เพราะว่าเขาจะมีเป็นป้อมธนูคอยจัดการผู้จะมาลุกลานครับเราจะจัดการยังไง จัดการเลย เอาได้ไหม นี่ออกไปช่วยอีกหนึ่งแรงพ่อมดของเราป้อมธนูโอ้โหตียากมากเลย นี่แน่เจอพ่อมดของเรา ยิงปิ๊ช โอ้โหเจอพ่อมดของเรายิงลูกไฟนะฮะ ไม่มีเหลือครับเราจะตีให้ได้ 100% เลยนะครับ แหมมันสนุกจริงๆนะครับ สำหรับ Clash of Clans นะครับได้มาอีกแล้วอย่างละ500นะครับ ช่วงแรกๆนะครับก็จะทำให้เรา เป็นการสอนเราตอนนี้ให้เราสร้างชื่อนะครับเอาชื่ออะไรดี เราจะสร้างชื่ออะไรดีครับ เอาว้าวชื่อว้าวดีกว่านะงั้น ว้าว <laughs> เฮ้ชื่ออย่างว้าวว้าว เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ให้เราอัพบ้านนะครับตอนนี้บ้านเลเวล1เองนะครับเลเวล1ยังเก่งขนาดนี้นะครับดูครับถ้าอัพเป็นเลเวล2นะครับ10 วินาทีเองก็จะได้เพิ่มมาครับจะได้เพิ่มธนูมา ได้รู้ว่าเดี๋ยวก็แท่นขุดเจาะของเราอีกครับ ดูครับ10 วินาทีเองเราไม่ต้องกด ใช้เราไม่ต้องใช้เพชรก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันสุดยอดจริงๆเลยครับเกมนี้มันสนุกจริงๆเลยครับ เนี่ยนะครับก็จะมีถ้าเราอัพ ตามที่เขาต้องการตามที่เขาบอกมาครบเราก็จะได้เพชรเพิ่มนะครับเพชรนี่ก็จะทำให้เรา อัพโน่นอัพนี่ได้รวดเร็วมากเลย ดูครับ น้ำมันเราก็เต็มครับ เงินเราก็จะเต็มครับ อย่างนี้เราต้องซ่อนไว้ดีๆครับเดี๋ยวกอบลินมันจะมาจัดการครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรา เอาบ้านหลังนี้ออกไปก่อน แล้วเอาเนี่ยครับเงินเนี่ยของมีค่าของเรานะครับเอามาไว้ใกล้ๆบ้านครับ ใกล้ๆปืนด้วยครับ เอาถังนี้ไว้ตรงไหนดี ถังน้ำมันของเรา ชุบแชบ บ้านช่าง ถังน้ำมันตรงนี้ดีกว่า นี่เลย นี่เลยใกล้ๆกันเลย เนี่ยครับเราต้องสร้างบ้านของเราให้ดีนะครับ ป้องกันก็ปลิ้นป้องกันคนอื่นมาโจมตีบ้านของเรานะครับ เป็นการออกแบบนะครับออกแบบ ต้องออกแบบให้ดีเลยครับ นี่ครับการเริ่มเล่นนะครับ เราจะฝึกทหารนะครับตอนนี้ทหารเรามีน้อยนะครับ เข้าไปฝึกกองกำลังกันดีกว่า นี่เลย ฝึกไว้เลยครับ โอ้โหฝึกได้เยอะ ฝึกได้เยอะ20ตอนนี้ทหารเราเดี๋ยวถ้ามีครบนะครับเราก็จะ ไปจัดการออกปล้นกันเลย อันนี้อัปเกรดปืนครับช่างของเราว่างนานแล้ว นี่ครับช่างของเราก็จะนอนอยู่นี้ เห็นไหมครับนอนอยู่เนี่ย ยกบ้านออกไปแล้วยังนอนสบายอยู่ นะครับเราจะแกล้งช่างดีกว่า ยกบ้านออกมาช่างนอนอดตามเข้าในบ้าน <laughs> โอ้ ช่างของเรามีทั้งหมด2คนครับตอนนี้ว่างอีก1คน เราจะต้องอัพดีกว่าครับ อัพอะไรดี อัพ น้ำมันเราดีกว่าครับอัปเกรดน้ำมันใช้เวลา15นาที ตอนนี้ช่างเรา ขยันขันแข็งมากนะครับ ช่างแต่ละคน ก็จะเป็นการสร้างอาณาจักรของเราให้ใหญ่ครับในพื้นที่กว่า500ไร่นะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้500ไร่นี้จะเป็นอาณาจักรของเราเลย เดี๋ยวโอเคนะครับ ระหว่างที่ช่างกำลังสร้างอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกไปปล้นกันดีกว่า นี่เลยครับ วิธีออกไปปล้นของเราครับ นี่เลย ค้นหาบ้านที่จะปล้นกันดีกว่า กำลังค้นหาอยู่นะครับเราเจอบ้านหลังนี้ น้ำมันมีเยอะหรือเปล่า มีแค่500 700โอ้น้อยไปน้อยไป ไปที่บ้านหลังต่อไป หลังนี้ก็มีแค่300จุดประสงค์เราต้องเอาเยอะๆครับ หลักพัน อันนี้ก็มีแค่400จะได้ปล้นไหมงานนี้ อะเกย บ้านหลังนี้มีปืนใหญ่ด้วย โอ้โหมีแคลนด้วยครับ ปล้นยังไม่ได้ครับ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ใช้ได้ทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาเล่นของใหญ่กันดีกว่าครับเราไม่กลัวครับ นี่เลยเอาหลังนี้เลย มีเงินอยู่ 2,200 น้ำมันอีก 1,700 เรามาดูสิครับว่าเราจะ เอาไปได้แค่ไหนลุย นี่เลยลุยแล้วครับตอนนี้ มาดูใกล้ๆเลยครับดูครับทั้งธนูทั้งปืนนะครับตอนนี้ลุมเราเลย ถ้าใครจัดแผนไว้ดีนะครับก็จะ สามารถ ช่วยให้บ้านรอดพ้นจากการโจมตีได้ครับโอ้โหหลังนี้ก็ถือว่าจัดได้ดีนะครับ อะเกย หมดซะแล้ว ได้มาเท่าไหร่600ล้มเหลวล้มเหลว ถือว่าล้มเหลวนะครับ บ้านเขาจัดได้ดีครับแต่ว่ากำลังเราน้อย แต่เราสู้ไม่เคยถอย <laughs> เรามาผลิต นักรบของเราเพิ่มก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอให้นักรบเต็มนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปโจมตีปล้นเงินปล้นน้ำมันมาอีก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอนักรบของเราเต็มเดี๋ยวจะพามาปล้นใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ